คนเอเชียหรือคนไทยมีสถิติในการทำศัลยกรรมตาบนเนี่ยเยอะมากครับ
อืม
เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยด้วยซ้ำปกติภาวะหนังตาตกก็จะเริ่มอายุประมาณ
อืม ค่ะ
40 ปีแล้วเราอายุ 40 ก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าหนังตามันเริ่มตกมา
อืม
แต่ช่วงแรกก็อาจจะยังไม่มีอาการถ้าตกไม่เยอะ ถ้าคนที่มีตา2ชั้นครับเราจะเห็นว่าหนังตาตกมันจะน้อยกว่า หรือว่ามันจะต้องตกเยอะมากถึงจะมาปิดตาได้นะครับแต่ถ้าคนที่มีตาชั้นเดียวอย่างคนเอเชียหรือคนไทยบางคนเนี่ยถ้าเรามีตาชั้นเดียวโอกาสที่หนังตาตกมันจะเห็นชัดกว่า
อืม ค่ะ
คนที่มีตาชั้นเดียวครับจะมีไขมันสะสมอยู่มากกว่า
อืม
มันก็จะถ่วงลงมาเยอะกว่า มันจะไม่มีชั้นตาที่กั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นพอหนังตาตกปุ๊บมันก็จะเห็นเลยว่ามันตกมาปิดตรงลูกตาตรงดวงตาได้เลย
อืม
อันนี้ก็เป็น anatomy ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเอเชียหรือคนไทยเลยมีสถิติในการทำศัลยกรรม upper blepharoplasty หรือว่าศัลยกรรมตาบนเนี่ยเยอะมากครับเยอะมากจริงๆเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยด้วยซ้ำนะเนื่องจากเชื้อชาติครับคนที่มีตาชั้นเดียวหรือว่าตาสองชั้นก็มีโอกาสที่หนังตามันจะตกได้เยอะ
อืม ค่ะอืม อืม แล้วอีกส่วนหนึ่งเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆกรรมพันธุ์ก็คือโครงสร้างครับกรรมพันธุ์คือถ้าเราเกิดมาปุ๊บหนังตามีไขมันสะสมเยอะตั้งแต่ตอนเกิดเลย
อืม
หรือว่าโครงสร้างของเราคือคิ้วกับตามันแทบจะติดกันเลย พวกนี้ก็มีโอกาสที่หนังตาพอมันหย่อนนิดเดียวมันก็ตกมาปิดได้แล้วก็จะมีคนบางคนก็หางตาตกบางคนก็หางตาชี้ขึ้นอย่างคนจีนนะก็จะมีเชื้อชาติที่มีหางตาชี้คือตาเฉียวตั้งแต่เด็ก
ค่ะตาเฉี่ยว
แต่ในทางกลับกันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่เกิดมาแล้วก็หางตาตกตั้งแต่เด็กกลุ่มที่หางตาตกตั้งแต่เด็กก็มีโอกาสที่พอหางตามันตกหนังตาก็จะตกตามมาเดี๋ยวหมอจะเอาตัวอย่างให้ดูครับว่าการผ่าตัดรอบดวงตามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกครับ upper blepharoplasty นะครับคือตัดหนังตาออกเอาไขมันออกและสามารถเย็บชั้นตาได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำได้ทั้งความสวยงามส่วนคนอายุมากขึ้นก็ทำให้การมองเห็นดีขึ้นแก้ไขภาวะหนังตาตกได้ อันนี้เป็นผ่าตัดอย่างแรกนะครับต่อมาครับอันนี้เป็นรูปการผ่าตัดตาล่างตาล่างก็คือคนที่มีถุงใต้ตามากมีรอยยับรอยย่นใต้ตาล่างมากอันนี้เป็นการผ่าตัดตาล่างครับอันนี้คือรูปของไขมันนะครับกับรูปผิวหนังที่ตัดออกดังนั้นพอตัดออกเนี่ยถุงใต้ตาก็จะหายไปรอยยับรอยย่นก็จะดีขึ้นนะครับสังเกตครับเวลาเราผ่าตัดตาล่างไขมันตาล่างครับมันจะมีอยู่2ชั้นนะครับจะมีชั้นตื้นกับชั้นลึกเวลาเราผ่าตัดจริงๆเราจะเอาเฉพาะไขมันชั้นตื้นออกครับแต่เราจะคงไขมันชั้นลึกไว้เวลาเราผ่าตัดเสร็จเนี่ยเบ้าตามันจะไม่ลึกลงครับจะไม่ตาโบถ้าบางคนเนี่ยเอาไขมันออกทั้งชั้นตื้นชั้นลึกเลยมันไม่ใช่ว่าถุงใต้ตาหายอย่างเดียวแต่มันกลายเป็นเบ้าตาลึกไป
อืม อืมอ๋อ ตาโบ๋เลย
พอตาลึกไปมันยิ่งไม่สวยครับยิ่งดูมีอายุ
อาแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเราสามารถกลับมาแก้ได้ไหมคะคุณหมอ
ก็ต้องมาเติมไขมันละการผ่าตัดจริงๆเราก็ต้องวิเคราะห์ครับตามหลักการแพทย์หรือว่าสิ่งที่หมอทำหมอจะทำเฉพาะให้มันเรียบครับอย่างถุงใต้ตาเนี่ยเราไขมันตื้นออกแต่เราคงไขมันชั้นลึกไว้พอจะทำเสร็จเนี่ยมันจะเรียบเบ้าตาจะไม่ลึกไม่โบลงไปส่วนสำคัญเวลาเราทำตาล่างครับผิวหนังที่ตัดก็ต้องพอดีด้วยถ้าเราตัดผิวหนังมากเกินไปเนี่ยมันจะหลับตาไม่สนิทบางคนมีภาวะตาปลิ้นเขาเรียกว่าเกิด
ค่ะ อืม อืม อืม
ectropion เป็นการผ่าตัดที่มันทำมากเกินไปดังนั้นเวลาทำก็ต้องวิเคราะห์และทำให้พอดีด้วย
อืม